วันนี้มาตั้งค่า control ชาร์จเจอร์ครับ กดปุ่มนี้ค้างครับ นี่ครับ เรากด เลื่อนครับ มันจะมีตำแหน่งแบตครับ แบตเตอรี่เจล แบตเตอรี่กรดลิเธียม นี่ครับ วันนี้เราจะมาสอนการตั้งค่า use ครับ USE เรากดปุ่มขวาสุดนะครับหนึ่งครั้งครับ ก็จะขึ้นเป็นระบบ auto ครับ 12 โวลต์กับ 24 โวลต์นะครับ เราสามารถเลือกเป็น 12 โวลต์หรือ 24 โวลต์ <coughs> ก็ได้ครับ แต่เราเลือกเป็น auto นะครับ นี่ครับ เรากดปุ่มขวาอีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้ผมตั้งไว้ 14.1 นะครับ เพราะตั้งค่าไว้ใช้งานกับแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ นะครับ ตามนี้เลยครับ ผมก็ตั้งค่า 14.1 หมดเลย นี่ครับ นี่ก็ 14.1 ครับ กดไปอีกก็เป็น ผมเป็นตั้ง 12.6 ครับ ก็เหมือนให้มันกลับมาชาร์จนะครับ ต่อไปก็จะเป็น 12.5 ครับ เป็นต่ำตัดนะครับ แล้วก็กดอีกทีนึงก็จะเป็นลักษณะ use เหมือนเดิมครับ กดปุ่มค้างครับ เพื่อเซฟบันทึกครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็มาดูโค้ดครับ มีโค้ดอะไรขึ้นไหมครับ ก็ไม่มีครับ ไฟก็ไม่มีขึ้นโค้ดต่างๆ ก็กดเลื่อนไป ก็จะเจอลักษณะนี้ครับ นี่ครับ อันนี้คือกระแสชาร์จนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ชาร์จครับ แบตเตอรี่เต็มครับ 14.1 นี่ครับ ตั้งค่าตามนี้นะครับ ดูโวลต์นะครับ กับแบตหน้าจอต้องตรงกันนะครับ 14.1 เหมือนกัน นี่ครับ